สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ วันนี้นกก็พา ปู่มา หาหมอ หนาวมากค่ะทุกคน สิบเอ็ด องศานะคะ เมื่อเช้านี่คือแบบ เก้า องศา แต่ตอนนี้เริ่มลดละ นะคะ พา ปู่มาตรวจเบาหวานความดันนะคะ แบบเขาเรียกอะไรอะ แล้วก็เจาะเลือดใหญ่ด้วยนะคะ หนาวมาก ได้ไปซื้อข้าวจี่ ได้ข้าวจี่แล้วก็ หมูปิ้ง แต่หนาวแค่ไหนนกก็ขาดน้ำไม่ได้ <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะ มันเป็นแบบตรวจรอบประจำปี ของแบบเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ยหนาว
ความดันเป็นร้อยเจ็ดสิบหรือว่าเมื่อกี้มันหนาวปวดหัวอยู่
เออ
ยาย
วายข้าวจี่
แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็
นี่ใส่ไข่นะคะ
ยังบ่ได้ใส่แล้วบ่แล้วยังนี่ออก
หนาวมาก สิบเอ็ด องศา ข้าวจี่ใส่ไข่ร้อนๆ พาปู่มาหาหมอแต่ได้ของกินเยอะมาก มีหมูปิ้ง มีไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีข้าวจี่ มีขนมหวาน มีกุ้งแช่ มีโกโก้ <laughs> มาโรงพยาบาลแต่เหมือนมาช็อปที่ตลาด นี่นะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็มาซื้อ โอ้ดูหน้าหนาวมากนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกด้วยเด้อ นกก็เข้ามากินข้าวที่รถก่อนนะคะทุกคน จะวางไว้ยังไงดี ไม่มีที่วางค่ะทุกคน <laughs> ก็เมื่อกี้ปู่เจาะเลือดแล้วนะคะ เจาะเลือดแล้วก็ เอ่ วัดความดัน ตอนนี้ก็รอพบหมอนะคะ แล้วก็ รอรับยากว่าจะเสร็จก็ เที่ยงๆเลยนะคะ มาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่หกโมงแล้ว คือแบบ หนาวมากค่ะ ขนาดใส่ถุงมือนะยังเย็น แบบ โอ้ยหนาว หนาวเกินนะคะทุกคนแบบหนาวมากนะคะ สิบเอ็ดองศาเมื่อเช้าเก้าองศา ตอนนี้ก็คือแบบ แทบจะพูดแบบ ควันออกปาก หนาวนะคะ หนาวก็เหนือ หนาวแบบ กรุงเทพน่าจะยังไม่หนาวขนาดนี้ แต่ที่นครพนม หนาวแล้ว หนาวมากนะคะ ตอนกลางวันก็ถึงจะมีแดด แต่ก็ลมพัดเย็นมาก ก็ อ่า อยากจะแจ้งนะคะ มะขามแช่อิ่มก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เมื่อวานนกไปชิม พอดีว่ามันยังติดเค็มอยู่นิดนึงนะคะ นกก็เลยซื้อน้ำตาลมาเพิ่มอีกนะคะ เป็นน้ำตาลสิบห้าโลนะคะ ทั้งหมดเนาะ วันนี้ก็ได้ไม่ได้คือต้องเอาแล้วนะคะ เพราะว่าแช่มา สามสี่ คืนแล้วนะคะ นานแล้ว เพราะว่าตั้งแต่แช่น้ำปูน แช่น้ำเกลือ น้ำตาลก็แช่แล้วสองคืน เดี๋ยวคืน คืนเมื่อกี้อีกก็เป็นอีกคืนหนึ่ง โอ้โห ห้าคืนแล้วนะคะ วันนี้จะต้อง เอาแล้วนะคะ เพราะว่า นกแช่เติมความหวานไปแล้วก็น่าจะหวานมาแล้วนิดนึงแหละนกว่านะคะ เพราะว่า ครั้งนี้เราใส่เกลือเยอะเกินไป มันก็เลยดูติดเค็มนะคะ มันเลย ยังเหลือความเค็มอยู่ ก็เลยได้ซื้อน้ำตาลมาเพิ่มใส่นะคะ ก็น่าจะหวานพอ พอดีแหละนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หก หก เก้า ศูนย์ นะคะ สามารถโทรมาได้สั่งซื้อได้นะคะ ครั้งนี้เยอะอยู่นะคะ สิบห้าสิบหก โลเลยนะคะ โลละ สองร้อย บาทนะคะ รวมกับค่าส่งเป็น สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะคะ เป็น สองร้อยแปดสิบ แต่ถ้าใครจะสั่งเพิ่ม สอง โล สาม โล ก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ค่าส่งเท่าเดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนกก็จะมากินข้าวนะคะทุกคน นี่นกจะนำเหนือข้าวจี่ แบบได้มาแล้ว ไม่แข็งแน่นอน นี่ค่ะทุกคน ไม้ละห้าบาท น่ากินมาก อืม นุ่มไม่แข็งนะคะ ไข่แบบพอดีแล้วก็ มันติดที่ว่ามันเย็นแล้ว เพราะว่ากว่านกจะได้กิน เพราะว่า ไปรอปู่ นู่นนี่นั่นเสร็จก่อนแล้วก็มากินนะคะ อืม นัวไข่มาก อืม อืม อันนี้ไม่แข็งเลยนะคะ เพราะว่า ย่างแบบไฟอ่อนๆ อืม ได้กินบนรถเลยข้างนอกคือไม่ไหวนั่ง ไม่ไหวจริงๆมันหนาวมากค่ะ เข้ามาในรถยังเย็นอยู่นะเนี่ย แต่ว่า มันก็อุ่นนะคะ อุ่นกว่าข้างนอกอยู่ อืม มาละห้าบาท คนรอคิวเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ซึมไข่เข้าไปดีในข้าว เคยไปกินที่งาน ไหลเรือไฟอะค่ะ แบบ ไข่ฉ่ำแทรกเข้าไปในข้าวเลยแบบอืม อันนั้นอร่อยมาก แต่อันนี้นกลองครั้งแรก ร้านนี้ แค่ข้าวจี่ก็ ตอนแบบฤดูหนาวนี้คือแบบ ฟิน ไม่กินแค่ตรงไข่มัน <laughs> นี่เห็นไหม อร่อยมากนกย่าง นะคะ แล้วก็มีกุ้งแช่นั่นแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย